เว้ยยูฟ่าเปลี่ยนตำแหน่งเปล่า หรือจะเล่นเมด
<laughs> ไว้ก่อนวะ เฮ้ย ชื่ออะไรเนี่ย ฟูเซนเจฟฟี่ทำไมกูยังเป็นเคคิดลาฟี่อยู่เลยนะ กูเปลี่ยนเป็นฟูเซนลาฟี่เลยเหรอ
เออผมย้ายทีมบ่อย เดี๋ยวผมไป TH นารุเบตด้วย
เออไป CN CN ก็ไปมาแล้ว ไปช้างน้อยก็ไปมาแล้ว
เมื่อก่อนผมเคยไปทารอน แต่ว่าเป็นทารอนวาโลนะ ตอนนี้ตอนนี้วาโลทารอนเหลือแค่ชื่ออะ ไอ้เหี้ยแม่งซื้อไปยกเซตอะฟูลเซนอะไอ้เหี้ยสโมสนี่เขาเรียกว่าสโมสรที่มีเงินจ่าย เซ็งไม่มีอะไรเซ็งไปกว่า ลืมกดบัตรกันดาวแล้ววันนี้ ให้อันดับที่หนึ่งเลย ขอได้เอฟ โปรแกรมอะไรวะพี่ก่อน
จอดำเหรอ ทีมวิเวอร์ไว้ไหนเฮีย ทีมวิเวอร์ไว้ไหนเฮีย
พี่ก๊อตก็เป็นไอ้นี่ดีสตรีมเมอร์งบน้อยแบบไลฟ์ในโทรศัพท์เลย ไม่แบบไลฟ์ในโทรศัพท์เลยอะ
พี่ก๊อตไลน์แล้วบอกว่า มีลายนามว่าโมบิเซนอยู่อะ
เกมนี้แหละชนะที่กูได้ลม อุ้ย ไอ ไอนักล่า ไอนักล่าพีชีพเอสอาร์เนี่ยแม่งเล่นแม็ก เนี่ยพี่ก๊อตไอแม็กตัวนี้แหละที่ผมโดน โอเค เดี๋ยวสู่ไปพี่ก่อนโอ้ยไม่ต้องหรอกเอ๊ะ หลามฟอเรนเปล่าเอ้า
พอเลยไงเอาอยู่แล้ว
ดูก่อนว่ามันจะโลมเปล่า มันเล่นแม็กโคตรดุเลยนะเว้ยดูดิ เล่นไป500 1,500หรือมันเล่นดุแค่ตอนเจอกูอะเกมนี้อย่าเหลืองนะเพื่อน
ทำไมตอนอยู่ฝั่งตรงข้ามชื่อแม็กอยู่ฝั่งตัวเองชื่อเจมส์
โอเคกูได้เมจใช่ไหม
เอาดีบีแจนมันบีแจนโลมจริงเหรอ ไม่แบนคีร่าให้อ่ะ
อ่ะ
กูเกลียดมึงเกลียดคีร่าก็เหมือนที่กูเกลียดมาจ้า
อืมอืมอืม